พาเที่ยวชมวัดถ้ำพระกายสิทธิ์ บ้านวังมน อำเภอ ภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ซึ่งที่วัดก็ได้ตระเตรียมการจัดงานปริวาสกรรมเป็นป่าแรก และเป็นปีแรกของปีนี้ ก็จะพาชมบรรยากาศและก็จะพาขึ้นไป กราบไหว้พระ บนถ้ำข้างบน ที่มีความสวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปการ ท่องเที่ยว กับธรรมชาติวัดวาอาราม เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อน ก็จะพาเที่ยว วัดเที่ยววาวัดที่อยู่ไกลวัดที่ไม่ค่อยดังนะครับแต่ก็ สามารถ ที่จะแวะมาได้เป็นการ โปรโมทวัดป่า นะครับ ที่ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น บางท่านก็อาจจะเคยมานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่นี่นะครับผม วัดถ้ำพระกายสิทธิ์นะครับ อยู่ที่อำเภอ ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับผม วัดวังมนนะครับทางเข้ามาก็ไม่ไกลนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ขอฝาก ภาพบรรยากาศนะครับแล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆช่วงนี้ก็ จะหาคอนเทนต์ใหม่ๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝาก FC สายบุญทุกท่านอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมก็กำลังมองหาคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ขอ ฝากสายบุญทุกท่านนะครับ ให้ได้รับชมภาพบรรยากาศภายในถ้ำ ขอขอบคุณ FC สายบุญทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวัง สิ่งใดก็สมดังปรารถนาทุกๆประการขอขอบคุณทุกท่านครับผม รับชมคลิปต่อไปได้เร็วๆนี้นะครับ
สวยงามมาก
มีห้องพัก
มีรูปทรงเหมือนองค์พระปฐม
ถ้าช่วงที่มีมะขามออก
สวย
มันจะลงมากินมะขามช่วงมะขามหรือมะม่วง จะ
จากผลไม้
ครับแต่ว่ามัน
ข้างบนจะเป็นห้อง
มีสัก ลงมาทีละตัวสองตัวสามตัวประมาณนั้นลิง
อะไรนะ ลิงโอ้ลิงไม่ลิง ธรรมชาตินี่
ครับ
ก็ยังคงรักษาธรรมชาติ
มีหน้าต่าง
ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ